สวัสดีครับผมสวัสดีคนที่รักรถทุกท่านเลยนะครับช่วงนี้ครับผมก็เป็นต้นหนาวแล้วครับผมจะเข้าปีใหม่นะครับจากปีใหม่ไปถึงสงกรานต์เนี่ยวันนี้ผมมาแนะนำครับนี่ครับผลิตภัณฑ์เคลือบสีนะครับ2ตัวนี้นะครับลูกค้าดูดีๆนะครับ2ตัวนี้ตัวนี้เป็นโปรโมชั่นล่าสุดเลยนะครับจาก 3,990 ลดราคานะครับขายคู่กับลบรอยนะครับเหลือ690 บาท2ตัวนี้มันต่างกันยังไงนะครับผมตัวแรกผมขออนุญาตแนะนำหน่อยครับตัวนี้สำหรับรถสีเข้มนะครับดำแดงน้ำเงินเข้มใช้ตัวนี้นะครับใช้ตัวนี้ส่วนตัวนี้ครับสำหรับรถสีขาวขาวมุกบอลเงินบอลทองก็คือสำหรับรถสีอ่อนเลยถ้าสีขาวเนี่ยแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับตัวนี้ไม่ผิดหวัง2ตัวนี้นะครับทำแยกออกมาเพื่อให้คุณสมบัติที่ 100% ครับให้คุณสมบัติที่ 100% โปรโมชั่นนะครับจาก 3,990 นะครับเก็บเงินหน้าบ้านลดราคาเหลือเพียง690 บาท นี่ครับเรายังมีแถมตัวนี้ด้วยนะครับเป็นน้ำยาลบรอยนะครับเป็นน้ำยาลบรอยขีดข่วนนะครับคู่กันเลยแล้วผ้านี่ผ้าเป็นผ้า HD ครับคุณภาพสูงเฉพาะผ้านี่ก็200กว่าบาทแล้วครับเฉพาะผ้านี่200กว่าบาทแล้วตัวนี้ก็คุ้มเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ครับผมจะรีวิวให้ดูครับผมใช้กับรถสีอ่อนโดยตรงเลยเดี๋ยวรีวิวกับรถสีขาวครับว่าคุณภาพมันดียังไงครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม อันดับแรกเลยนะครับขออนุญาตเลยนะครับเราจะรีวิวตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับสำหรับรถใครนะครับที่เป็นรอยพวกรอยเบียดรอยเฉี่ยวรอยกิ่งไม้เดี๋ยวลองมาดูกันนี่ครับผมเดี๋ยวจะลองกับพวกของแข็งๆนี่ครับ ของแข็งๆเลยนี่ครับผมนี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพวกรอยเล็บหมาเล็บแมวเล็บไก่นะครับนี่ครับกิ่งไม้เบียดเวลาเข้าสวนเข้าไร่นะครับเราใช้ตัวนี้ก่อนเลยนะครับใช้ตัวลบรอยก่อนเลยอ่ะครับผมเดี๋ยวแกะลบรอยก่อนนะครับ ครับใช้งานง่ายๆครับไม่ผิดหวังแน่นอนตัวนี้ ครับผมพอแกะไปเสร็จนะครับลูกค้าเขย่านิดนึงนะครับบีบออกมาครับ นี่ครับบีบใส่ตัวรถบีบใส่รอยก็ได้หรือว่าจะบีบใส่ผ้าก็ได้นะครับผม พอหลังจากนั้นครับ นี่ครับ ขัดเลยขัดรอยก่อนพวกคราบยางมะตอยมูลนกยางไม้ยางเหนียวนะครับเราใช้ตัวนี้ก่อนเลยนะครับถ้าลูกค้าอยู่กรุงเทพนะครับเวลาไปจอดครับผมตามไฟแดงไปเจอแฮนด์มอไซค์เฉียวนะครับเราใช้ตัวนี้ก่อนเลยนี่ครับง่ายๆครับนี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับใสเหมือนเดิมนะครับผม พอเวลาขัดรอยเสร็จนะครับ ใช้ตัวเคลือบสีเลยคุณภาพสูงครับตัวนี้ครับ โดยตรงเลย นี่ครับผม ส่วนตัวนี้ครับมันดียังไงครับผมเดี๋ยวจะลองให้ดูครับตัวนี้เป็นของ Reflex นะครับเป็นตัวไฮบริดนะครับ Crystal Coat นะครับผมการใช้งานง่ายๆเดี๋ยวลองมาดูกันครับผม หลังจากล้างรถเสร็จนะครับรถใครนะครับเวลาเราวิ่งรถออกต่างจังหวัดนะครับไปเจอพวกคราบยางมะตอยนี่ครับนี่ครับอันนี้ยางมะตอยโดยตรงเลยนี่ครับนี่เป็นก้อนแบบนี้เลยนี่คือยางมะตอยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปหาน้ำยาขัดคราบยางมะตอยนะครับตัวนี้ครับผมเราใช้ตัวนี้เลยครับเป็นเคลือบสีครับของ Reflex ครับเป็นตัวไฮบริด Crystal Coat เลยนะครับผมเปิดฝาออกมาครับครับผม ฟองน้ำที่เราแถมให้นะครับแตะน้ำยาครับนี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับและสำคัญมันเคลือบไปในตัวเลยเห็นไหมครับออกง่ายๆครับผมออกง่ายๆครับพอหลังจากนั้นครับเราก็เคลือบให้ทั่วสีรถเลย นี่ครับเคลือบไปเลยนะครับผมใช้งานง่ายๆครับจะลูบก็ได้ครับหรือว่าจะวนก็ได้ครับผมง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับ ครับผมเวลาลูกค้าเคลือบไว้นะครับรถสีขาวตัวนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งว่ามันกันเหลืองนะครับรถสีขาวนี่มันกันเหลืองเลยขาวขาวมุกบอลเงินบอลทองนี่มันกันเหลืองเวลาเราลูกค้าเคลือบนะครับสังเกตรถเก่าๆนะรถบ้านเราเวลาครับผมจอดไว้นานๆนะครับรถสีขาวมันจะชอบเหลืองนะครับแต่ถ้าตัวนี้ลูกค้าเคลือบไว้มันกันเหลือง แล้วหลายคนนะครับที่ซื้อไปแล้วกลับมาซื้อใช้อีกเขาบอกว่าลงเที่ยวนึงเนี่ยมันอยู่ได้3เดือนเลยนะครับ นี่ครับพอลงเสร็จนะครับลูกค้าลงเสร็จนะครับเช็ดได้เลย เช็ดได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอนะครับไม่จำเป็นต้องรอนะครับนี่คือข้อดีเลยครับผมไม่จำเป็นต้องรอครับลงเสร็จเช็ดได้เลย นี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับมันจะให้ความเงาใสขึ้นมานะครับนี่ครับเห็นไหมครับเงาเวาใสเลยนะครับผมนี่ครับง่ายๆครับนี่ครับเช็ดเหมือนเช็ดโต๊ะเช็ดไม้ทั่วไปธรรมดา นี่ครับมันจะเงาใสลื่นเลยนะครับนี่คือลื่นมากนี่ครับผมความลื่นทำให้ฝุ่นไม่เกาะครับความลื่นทำให้ฝุ่นไม่เกาะนี่ครับ นี่ครับ ลื่นครับ แต่มันไม่ลื่นอย่างเดียวนะครับต้องบอกอย่างหนึ่งครับมันไม่ลื่นอย่างเดียวตัวนี้นะครับมันสร้างชั้น layer ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเพื่อป้องกันรอยเวลาลูกค้าวิ่งรถนอกบ้านนะครับไปเจอเม็ดกวาดเม็ดทรายนะครับผมหรือว่าไปเจอเนี่ยครับผมของแข็งๆเฉี่ยวตัวนี้มันกันรอยเราลองมาดูกันครับผม นี่ครับเสียงดังเลยครับผมนี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับมันกันรอย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะกันรอย ครับผมมันกันรอยโดยตรงเลยนะครับผมส่วนตัวน้ำยานะครับมันไม่ได้กันรอยอย่างเดียวนะครับมันไม่ได้กันรอยอย่างเดียวครับตัวนี้มันจะบอกเลยว่าป้องกันแสง UV สำหรับลูกค้าเคลือบไว้เสร็จนะครับจอดรถตากแดดตากฝนนะครับ ตัวน้ำยาป้องกันสีไม่ซีดนะครับรถลูกค้าอยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์ไม่มีลานจอดส่วนตัวครับจอดตากแดดตากฝนเนี่ยผมจะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวป้องกันแสง UV 100% ครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะลองเผาให้ดูเลยครับเคลือบไว้เสร็จเผาให้ดูเลย โอ้โหนี่ครับโดยตรง เห็นไหมครับเห็นไหมครับเดี๋ยวอีกสักรอบหนึ่งครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นเป็นคราบๆอย่างนี้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับถ้าลูกค้ามีตัว Reflex ตัวนี้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องตกใจนะครับแตะน้ำยานิดนึงครับ แตะน้ำยานิดนึงครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเคลือบไปปุ๊บนี่ครับออกไปหมดแล้วครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ครับผมกันรอยไม่พอนะครับกันแสง UV กันแสงแดดด้วยเห็นไหมครับนี่ครับแต่ถ้าลูกค้าไม่ได้เคลือบไว้อย่าไปจุดไฟอย่างนี้นะครับครับผมสีซีดแน่นอนครับ ปึ๊บลงเสร็จเช็ดต่อเลย นี่ครับเช็ดเลยครับเห็นไหมความเงาความใสกลับมาเหมือนเดิมเห็นไหมครับนี่ความเงาความใสกลับมาเหมือนเดิมครับครับผม นี่ครับถ้ามันป้องกันแสง UV อย่างเดียวครับมันไม่คุ้มนี่ต้องบอกอย่างหนึ่งครับ นี่ครับผม ป้องกันครับคราบขี้นกคราบน้ำโดยตรงนะครับลงกระจกช่วงหน้าฝนเนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งนะอย่าไปซื้อน้ำยาเคลือบกระจกถ้าลูกค้าซื้อของ Reflex ไปแล้วลงกระจกได้เลยโคมไฟหน้าเวลาเคลือบไว้เป็นตัวกันเหลืองเดี๋ยวจะลอง test น้ำให้ดูว่าคุณภาพจะเป็นยังไงครับเมื่อกี้ผมเคลือบฝั่งหนึ่งไว้นะครับผมเคลือบฝั่งนี้ไว้เดี๋ยวลองมาดูก้อนน้ำกันครับ ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับโอ้โหชัดเจนเห็นไหมครับชัดเจนไหมครับเดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับผมนี่ครับ นี่ครับ ชัดเจนมากครับ เห็นไหมครับนี่คือชัดเจนมาก ชัดเจนจริงๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือชัดเจนมากครับลูกค้าสั่งไปได้เลยครับ690 บาทคุ้มมาก ดูก้อนน้ำครับเนี่ยดูก้อนน้ำครับเหมือนอยู่บนใบบัวใบบอนเลยเห็นไหมครับและสำคัญตัวนี้นะครับต้องบอกอย่างนึงน้ำยาล้างไม่ออกนะครับลงไปแล้วนะครับล้างไม่หลุดนะครับ เนี่ยน้ำยาล้างไม่หลุดนะครับลงไปแล้วครับลองดูครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นแพเลยเห็นไหมครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นแพเลย นี่ครับคุณภาพจริงๆ เดี๋ยวผมล้างให้ดูอีกรอบนึงครับ นี่ครับถูให้ดูเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับผม แบบนี้ครับชัดเจนครับ เห็นไหมครับโอ้โหฝั่งหนึ่งจะเป็นแพน้ำอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นก้อนกลมนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งเป็นแพน้ำอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นก้อนกลม มันดีขนาดไหนครับเดี๋ยวผมลองให้ดูครับ ลองอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้เคลือบให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับเอาตรงนี้เลย นี่ครับ ผมจะวนเฉพาะตรงนี้นะครับผมจะวนเฉพาะตรงนี้นะครับ นี่ครับลงครั้งแรกนะครับต้องได้ผลเลยครับถ้าน้ำยาคุณภาพนะครับ เดี๋ยวลองมาดูน้ำครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ชัดเจนไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ข้างๆนี้จะเป็นแพครับแต่ตรงนั้นจะเป็นก้อนกลมเห็นไหมครับนี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ชัดเจนครับผม เดี๋ยววันนี้ครับผมแนะนำเลยนะครับแนะนำเลยครับ นี่ครับผม ครับ Reflex ครับโปรโมชั่นครับ นี่ครับผม เคลือบสีนะครับผม แถมลบรอยนะครับเซตนี้ครับแถมผ้าอย่างดีด้วยครับเซตนี้ครับลดราคาจาก 3,990 เหลือเพียงครับผม690 บาทเก็บเงินปลายทางครับเซตนี้ก็ใช้ไปเลยครับ 2-3 ปีครับคุ้มสุดเลยนะครับผมคุ้มสุดๆเลยลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรหรือโทรมาสอบถามได้เลยครับไม่จำเป็นต้องเข้าศูนย์ครับผมไม่จำเป็นต้องเข้าศูนย์ครับสำหรับลูกค้าที่ล้างรถเองนะครับ2ตัวนี้จบเลยรถเป็นรอยใช้ตัวลบรอยก่อนนะครับพอลบรอยออกเสร็จนะครับใช้ตัวนี้เคลือบตามรถเก่าๆใช้มาสัก5ปี6ปีสีด้านๆนะครับลงไปเคลือบได้เลยครับตัวนี้ไม่ผิดหวังเลยครับผมเดี๋ยววันนี้ครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับลูกค้าครับที่สละเวลารับชมนะครับท่านใดเห็นแล้วนะครับสนใจพิมพ์ชื่อที่อยู่เลยครับดีที่สุดในวินาทีนี้แล้วครับคุณสมบัติตัวนี้ครับผมขอบคุณมากครับ